ครับสวัสดีครับอันนี้เราก็อยู่ที่แม่น้ำป่าสักนะครับ ซ้อมด่วน กุ้งฝอยเนี่ยเราเกี่ยวเป็นพวงเลยนะน้ำก่อนนะเราดูว่า น้ำไหลไม่ไหลนะ เก็บไว้ก่อนขยงนะ รับแขกรับแขก ก็สายสวยแหละขยงก็ลงไม่ถึงสองนาที นี่เดี๋ยวเราเราจะเอาคันเซิร์ฟลงนะ จะไปเป็นกอไผ่ฝั่งนู้นเลยนะอันนี้ตะกัวก็ ร้อยกรัม ทางน่าจะสะดวกอยู่ ชี้เดี๋ยวดูรันเวย์ก่อน จะเอาไปตรงนู้นนะ ครับเจอกัน ทริปหน้าครับ